สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะพี่พี่จ๋ากับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่สามธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันเนาะพี่พี่จ๋าแล้วก็ฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของรอบที่แล้วกันเนาะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางที่แอดให้ไป แอดให้เด่นวิ่งรูดไปที่สาม เจ็ด ห้า นะคะ แต่ว่าแอดไปเน้นตัวผิดพี่น้องจ๋าไปเน้นไปที่สาม ผลที่ออกนะคะก็คือ สอง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า นะคะ แอดหลุดนะคะพี่ๆจ๋าก็จะมาแค่วิ่งรูดห้าเนาะถ้าใครนำห้าไปเป็นแนวทางก็จะได้ในรอบนี้นะคะในในบทเนาะอ่ะตามกันต่อเลยแล้วกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ เข้ามารับชมแล้วนะคะฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับท่านที่มารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องจ๋าอ่ะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ มาตามกันต่อ เด่นวิ่งรูดในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่เก้า เจ็ด แล้วก็ห้า ใส่วิ่งสรูดเน้นไปที่เก้านะ เน้นไปที่เก้าสำหรับท่านไหนไม่ชอบไม่ชอบเก้าก็นำอ่าเจ็ดกับห้าไปพิจารณาดูอีกทีแล้วกันนะคะสำหรับเก้าตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าแปดนะคะ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สี่ห้าสายเบิ้ลระวังไปที่ห้าห้านะคะมาดูกันว่าตัวที่แอดเน้นจะมีตัวไหนกันบ้างถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะพี่ๆจ๋าตัวที่แอดเน้นนะคะแอดจะเน้นไปที่เก้าแปดนะคะ เจ็ดเก้า แล้วก็สี่ห้านะคะใครไม่ชอบหกไม่ชอบเก้านะคะ กลับหัวเองนะอ่ะจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับแนวทางของแอดที่ให้ไปในวันนี้นะคะก็ชื่นชอบก็ค่อยตามละกันไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะพี่ๆจ๋าแอดก็ทำเต็มที่แล้วเนาะเป็นสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามแอดทุกช่องทางเลยนะคะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ